ผ่านคืนวันเวลาที่แสนยาวนาน ประวัติศาสตร์ที่เล่าขานถึงความเป็นมา เรื่องความหลังครั้งเก่า นั้นจึงมีคุณค่า วัดเป็นศูนย์รวมศรัทธาให้คริสตชนได้ร่มเย็น หนึ่งเดียวกัน ได้พึ่งพา ให้ร่มเย็น เล่าหลังวัด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับพวกเราสองคนในรายการเล่าหลังวัดค่ะ
เล่าหลังวัดครับ พ่อต้องครับ
ครูนิกาค่ะ
ทำไมวันนี้เราเหลือแค่สองอะ
พิธีกรหายอีกแล้ว จริงๆไม่ได้หายไปแล้วเนี่ยหาครูเมย์ไม่เจอไม่รู้ครูเมย์อยู่ที่ไหน
ตาเอ๋ค่ะ
เพราะ
อยู่นี่ค่ะ
เร็วๆค่ะถ่ายแล้วค่ะ
อยู่นี่ค่ะสักครู่ค่ะ
สายธรรมชาติ
ไปดูหลังแม่พามานะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ
อ๋อไปหาเลขหรือเปล่า
<laughs> ยังไม่ได้ขูดนะคะ
หล่อนมีพิรุธอีกแล้วนะ
พิรุธอะไร ไม่เคย ไม่เคยเลย
ตอนนี้เราอยู่กันที่
ยังไม่ วัดนักบุญฟรังซิสเซเวียร์หรือว่า พุถ่องนั่นเอง
ค่ะ
วัดพุถ่องจังหวัดกาญจนบุรี
วัดพุถ่อง
วัดนี้นะคะ ถือว่าเป็นวัดที่ระยะทางในการเดินทางเนี่ยไกลที่สุดในสังฆมณฑลเราเลยเนาะ
ถ้าเทียบจากนับจากศูนย์มิซัง
ค่ะ
ค่ะ
ระยะทางเนี่ยไกลที่สุดแหละในเขตสังฆมณฑล Ratchaburi ของเรานะครับ
นับจาก Ratchaburi นะก็
อยู่ในเขตอำเภอทองผาภูมิ
ค่ะ
ค่ะ
จังหวัดกาญจนบุรีนะครับถ้าเทียบกับระยะทางเนาะอาจจะไม่ได้ไกลเท่ากับมิซังอื่นๆเนาะเพราะของ
ค่ะ
ค่ะ
เราแบบมี4จังหวัดเล็กๆ
ค่ะ
เป็นวงกลมๆวงลี
แล้วก็ เป็น
อ่า
นะ
วงกลมวงรีนะครับสามารถที่จะเดินทางได้ภายในวันเดียว
ค่ะ
ค่ะ
จริงๆสายธรรมชาติต้องชอบเนาะสายขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยต้องมา
ค่ะใช่ใช่
เพราะว่าถนนหนทางเนี่ยเหมาะกับการ
ชมวิวทิวทัศน์ไปเรื่อยเพราะว่าเรายิ่งช่วงนี้ตอนที่เรามาเนี่ยเป็นหน้าฝน
ชมวิวทิวทัศน์ไปเรื่อย
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยโหมองไปทางไหนก็สีเขียวขจีนะคะมีแบบว่าเขียวอ่อนเขียวเข้มมีหลายสี
ใช่แล้ว
อ่า
เลยซึ่งก็ถือว่าเส้นกาญจนบุรีเนี่ยจากวัดเดิมที่เราไปนะเทปที่แล้วเราไปวัดหัดแตง
ค่ะ
นะคะก็ชมธรรมชาติกันแบบอย่างอิ่มหนำวัดนี้ก็อย่างที่บอกก็คือไกลแต่ก็ยังมีธรรมชาติมากมายนะระหว่างทางก็เยอะแยะเลย
ค่ะ ใช่แล้วถ้ามาบางช่วงก็จะได้เห็นเมฆเห็นหมอกที่
นะคะ
ระเรียนะยอดเขาอยู่นะคะก็เป็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงามมากนะคะ
ไม่ต้องไปเชียงใหม่เลย
ใช่
จริงๆสังฆมณฑลเราก็มีนะ
แต่จะบอกว่าวัดนี้มีความพิเศษอย่างหนึ่งนะเป็นวัดเล็กๆที่มีคุณพ่อเจ้าอาวาสเพียงแค่ท่านเดียวเท่านั้นแต่ว่าเขตของงานแพร่ธรรมในเขตนี้รัศมีประมาณ200กิโลนะ
ค่ะ
กว้างมากนะมาก
จากวัดนี้เนาะ
ใช่
รัศมีไปรอบเนี่ยก็คือเป็นเขตแพร่ธรรมที่คุณพ่อเจ้าวัด
ค่ะ
ใช่ครับ
ที่ไปอยู่ประจำวัดนี้จะต้อง
ขับรถวิ่งไปวิ่ง
ไปแพร่ธรรม
อ่า
มาเนี่ย
ค่ะ
ในสังฆมณฑลเราก็เรียกว่าเป็นเขตพื้นที่แพร่ธรรมพิเศษ
ค่ะ
เนาะที่คุณพ่อจะต้องไปแพร่ธรรมซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราก็จะพาไปชมบรรยากาศของงานแพร่ธรรมที่คุณพ่อเจ้าวัดเนี่ยจะต้องไปตามแต่ละที่ด้วย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้เทปนี้เราเดินทางเยอะมากไปทางนู้น100กิโลทางนี้100กิโลอย่างนี้
ใช่แล้วนะ
นะคะก็ต้องใช้เวลาในการเดินทางนิดนึงแต่ถ้าใครจะมานะก็
นะ
2-3 วันเนี่ยตามรอยเราได้เลย
แต่วัดหลังนี้ถ้าเราคุยกันเรื่องประวัติศาสตร์เนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
เราต้องชื่นชมวิสัยทัศน์ของพระสังฆราชยอห์นบอสโคมานะจวบสมัยนะ
ค่ะ
ที่มองการไกลมากเพราะว่าท่านอยากให้วัดนี้เกิดขึ้นมาหรือว่าชุมชนนี้เกิดขึ้นมาด้วยเหตุผล3ประการด้วยกัน
ค่ะ
ค่ะ
ประการที่1ก็คือการทำงานในเขตสังฆมณฑลของเราเนี่ยเน้นเรื่องของการศึกษา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นโรงเรียนเยอะเพราะฉะนั้นอยากจะให้มีเขตแพร่ธรรมที่ไม่เหมือนกับในงานโรงเรียนเท่า
งานโรงเรียน
อาจจะในเมืองเนี่ยมันก็จะตั้งโรงเรียนหลายๆ
ไหร่นัก ใช่
ค่ะ
โรงเรียนดังนั้นงานเนี่ยมันจากหลักเนี่ยไปอยู่ที่การศึกษาแ
ใช่
ค่ะ
ต่ยังไม่ได้ออกไปแพร่ธรรมใน
อืม
ใช่
นอกพื้นที่มากนัก
แล้วก็เหตุผลที่2ก็คือมีวัดหลายๆวัดเนี่ยมีคริสตชนเติบโตแล้วก็หนาแน่นท่านก็มองว่าในเมื่อเรามีเมล็ดพันธุ์ที่ดีแล้ว
ค่ะ
ก็อยากจะให้เมล็ดพันธุ์เหล่านี้ไปเติบโตในที่อื่นๆนำมาสู่จุดประสงค์ข้อที่3ก็คือท่านอยากจะให้คริสตชนเหล่านั้นเนี่ยเติบโตในที่ที่ท่านจัดสรรให้แล้วก็สามารถที่จะแพร่ธรรมทำมาหากินแล้วก็เติบโตเป็นกลุ่มคริสตชนใหม่
ก็เหมือนจากวัดแรกๆนะ
ค่ะ
ใช่
ที่มีคริสตชนอยู่แล้วเพิ่มเติม
อืม
ใช่ครับ
หนาแน่นพื้นที่การทำกินมันก็อาจจะเติบโตเพิ่ม
อืม ไม่เพียงพอเนาะ
ใช่
มากขึ้นไม่เพียงพอด้วยแล้วก็ใช้คริสตชนที่มีที่เข้มแข็งนี่แหละจากครอบครัวเข้มแข็งเนี่ยยกมาไว้อีกที่หนึ่งเพื่อ
มันไม่เพียงพอ ค่ะ อ่า
ใช่
จะได้ไปแพร่ธรรมแล้วก็เกิดชุมชนคริสตชนใหม่ขึ้น
ค่ะ เอาเมล็ดพันธุ์แห่งความเชื่อที่แข็งแรงเนาะเอาไปปลูกตามที่ต
ใช่
ปลูกที่อื่น
่างๆไปปลูกที่อื่นเพื่อจะได้มีคริสตชนที่เข้มแข็งมากขึ้น
ใช่แล้ว ดังนั้นเองเนี่ยในปีประมาณปี 2529 ตอนนั้นพ่อยังไม่เกิดเลยก็ตอนนั้นเองเนี่ยพระคุณเจ้าเองก็ได้ออกมาสำรวจพื้นที่เองเลยนะกับสัตบุรุษศึกษาแล้วก็มาสำรวจพื้นที่แล้วก็
ค่ะ ค่ะ
มาพบว่าในพื้นที่ที่วัดมีอยู่ณปัจจุบันเนาะเป็นพื้นที่ที่เหมาะสมกับการทำการเกษตร
ค่ะ
ซื้อที่ดินแล้วก็สามารถเพาะปลูกทำมาหากินได้
คือเป็นพื้นที่เหมาะสมกับการมีชุมชนกับการทำอาชีพเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่แล้วก็จัดสรรที่ดินให้กับคริสตชนที่ต้องการที่จะย้ายถิ่นฐานมาอยู่ที่นี่
ค่ะ
โดยมอบให้ครอบครัวละ20ไร่ครอบครัวเหล่านั้นเองเนี่ยเป็นกลุ่มคริสตชนเริ่มแรกที่มาอยู่ที่นี่ที่จะลืมพูดไปเสียไม่ได้เลยก็คือลุงปีดากู่ทรัพย์
ค่ะ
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 แล้วก็อีกท่านหนึ่ง
ครอบครัวแย้มสุนทร
ครอบครัวแย้มสุนทรนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยก็ทำให้ก่อเกิดกลุ่มคริสตชนที่เติบโตมาเพราะว่า
ค่ะ
ลุงปีดาเองก็มีลูกหลานหลายคนแล้วก็ทาง
ค่ะ
แย้มสุนทรเองก็มีเหมือนกัน
ก็เหมือนก็
ก็เติบโต
จากครอบครัวหลักก็แตกออก
อืม
ใช่แล้ว
ไปนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ไม่ใช่เพียงเท่านั้นเพราะว่าตรงเขตจังหวัดกาญจนบุรีตรงเขตเนี้ยอยู่ติดกับอำเภอสังขละเพราะ
ค่ะ
ค่ะ
ฉะนั้นเราก็จะมีพี่น้องเพื่อนบ้านที่เป็นชนเผ่าชนกลุ่มน้อยหรือว่าเป็นเชื้อสายที่ไม่ใ
อืม ค่ะ อืม
คนไทย
ช่คนไทยที่ถือกำเนิดในประเทศไทยเพราะฉะนั้นงานที่
ค่ะ
แพร่ธรรมในเขตเนี้ยก็จะมีความท้าทายมากกว่าในเมืองเนาะ
วัฒนธรรมประเพณีภาษาการสื่อสารเนาะ
ภาษาการสื่อสาร
ก็แตกต่าง
ความเป็นอยู่ต่างๆเนาะ
ใช่
การช่วยเหลือต่างๆเนี่ยที่เนี่ยจะมีความต้องการมากกว่า
อืม
มีความพิเศษไง
นะ มีความพิเศษนิด
นะ
<chuckles>
นึง
พื้นที่แพร่ธรรมพิเศษต้องมีอะไรพิเศษนะมากกว่าในเมืองนะคะ
ใช่
ค่ะ
ในช่วงยุคสมัยนั้นเนี่ยคุณพ่อวิชาญกิจเจริญเนาะ
ค่ะ
ซึ่งมีหน้าที่ดูแลเกี่ยวกับงานด้านสังคมหรือว่าหัวหน้าทีมของหน่วยงานศูนย์สังคมพัฒนา
ศูนย์สังคม
ค่ะ
เนาะคุณพ่อก็ได้ขึ้นมาแล้วก็บุกเบิกสถานที่ตรงเนี้ย
ค่ะ
มีการคิดริเริ่มในการที่จะสร้างโบสถ์ไม้หลังนี้ขึ้นมา
อืม
ตอนนั้นก็อยู่ในช่วงประมาณในปี 1988 เนาะแล้วหลังจากนั้นสัก2ปีก็สร้างเสร็จแล้วก็ถือกำเนิดเป็นวัดพุถ่องเนี่ย
88 แล้วก็เปิดเสก
เปิดเสก
แล้วก็เปิดเสกในปี
ค่ะ
1990 ก็ตอนนี้ก็ประมาณ30กว่าปีนะ
1990 30 กว่าปี
อา อายุคุณนิกาไหม
แก่กว่าคุณการนิดนึง <laughs> เดี๋ยวรู้อายุหมดกว่าปี
นิดหนึ่งอา
30 กว่าปี
33 ปีนะก็นี่นะคือ
ค่ะ
ใช่
วัดหลังนี้เลยนะคะวัดไม้ประวัติคร่าวๆนะคะของวัดหลังนี้ที่อยู่
ใช่แล้วครับ อืม
ค่ะ
ท่ามกลางธรรมชาติ
ใช่
ที่สดชื่นนะคะงั้นเราไปชมบรรยากาศในวัดกันดีไหมคะ
ใช่แล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวเราไปดูว่าคุณพ่ออภิบาลบรรดาคริสตชนเหล่านี้
ทำงานที่ไหนบ้าง
ค่ะ
อย่างไงบ้าง
โอเคไปค่ะ
ไปค่ะ
ไปครับ
หลังจากไปชมภาพภายในวัดแล้ว เราจะพาทุกคนไปชมการเกษตรสวนยางพาราของวัดนักบุญฟรังซิสเซเวียร์พุถ่องกันครับ สวนยางพารานี้อยู่ในการดูแลของพ่อประโมทเจ้าอาวาสวัดนักบุญฟรังซิสเซเวียร์พุถ่องครับ จำนวนต้นยางพาราที่อยู่ในบริเวณนี้มีอยู่ประมาณ 4-5,000 ต้นเลยทีเดียวครับ จากที่คุณพ่อเล่าให้ฟัง อายุตั้งแต่เริ่มการปลูกก็10 กว่าปีแล้วครับ โรงเรียนลาซานตั้งอยู่ที่ 370 หมู่ 3 ตำบลหนองลู อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี อยู่ในความดูแลของคณะภราดาลาซานครับ
ครับตอนนี้เราอยู่กันที่หมู่บ้านบ้องตี้ล่างเนาะ
ค่ะ
ซึ่งเราอยู่กับเจ้าถิ่นด้วย
เจ้าถิ่นเลยใช้คำว่าเจ้าถิ่นเมื่อกี้นะคะนะเรามาจากวัดนักบุญฟรังซิสเซเวียร์พุถ่องพูดว่าคุณพ่อเจ้าอาวาสเนี่ยต้องทำหน้าที่ในการอภิบาลและไปที่ต่างๆและตอนนี้คุณพ่อเจ้าวาดอยู่กับเราแล้วสวัสดี
ใช่เจ้าถิ่น ครับ อืม
ค่ะ
คุณพ่อปราโมทนะค
สวัสดี
สวัสดีค่
ะ
ครับ
ะ
คุณพ่อปราโมทมินเฮส
อ่า
ค่ะ
นะคะเป็นเจ้าวาดวัดนักบุญฟรังซิสเซเวียร์พุถ่อง
ค่ะ
อืม
แล้ววันนี้คุณพ่อก็พาเราล่องมาเพื่อที่จะมาดูว่างานที่บ้านของพ่อเนี่ยทำอะไรบ้าง
มาอีก100 โล
100 โลนะจากวัดใช่ไหมคะนะตอนนี้อยู่ที่หมู่บ้านบ้องตี้คุณพ่อมาอธิบายที่นี่อย่างไรบ้าง
ใช่
ก็มีคริสตชนทางป่าละอูเนาะตั้งแต่สมัยคุณพ่อสกล นะครับก็10 กว่าปี
อืม
ประมาณ10 กว่าปีคุณพ่อสกลก็ติดต่อโดยซิสเตอร์มาริวัน
อืม
ว่ามีคริสตชนมาอยู่ที่นี่แล้วก็ให้พ่อสกลเนี่ยมาเหมือนอภิบาล เนาะ ซึ่งแต่ก่อนเนี้ยชาวหมู่บ้านเนี้ยจะอยู่ข้างใน นะอยู่ข้างในแล้วคุณพ่อสกลก็เลยซื้อที่ตรงเนี้ย แล้วก็ให้เป็นที่อยู่ของชาวบ้าน แล้วก็เนื่องจากคุณพ่อสกล สังกัดที่วัดพุทธองเป็นเจ้าวัดพุทธองเนาะ
ค่ะ
ก็มาอภิบาล แล้วก็เลยเป็นงานต่อเนื่อง มาจนถึงปัจจุบันเนาะ
ตอนที่ชาวบ้านเขาอพยพมาจากป่าละอูอะครับ มากันหลายครอบครัวไหมครับ
จากการที่เราสอบถามชาวบ้านเนี่ยก็ไม่เยอะเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วมีญาติเขามาอยู่ที่นี่ก่อนแล้วแล้วเหมือนย้ายตามญาติมา
ค่ะ
ฉะนั้นตอนนี้โดย โดยปัจจุบันเนี่ยครอบครัวในหมู่บ้านบ้องตี้ที่เป็นคาทอลิกเนี่ยก็มีอยู่ประมาณ 5-6 ครอบครัว
อืม
เท่านั้นก็แต่ว่าสมัยก่อนเนี่ยการเดินทางถนนหนทางมันก็ไม่ได้เป็นแบบนี้เนาะตั้งแต่ข้างนอกเลยที่ออกเข้ามาเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นแบบนี้ฉะนั้นเมื่อเวลามันผ่านไปการพัฒนามันก็มากขึ้นก็เหลือแค่หนทางแค่ตรงที่จะเข้าหมู่บ้านเนี่ย
ค่ะ
อืม
ที่ยังเป็นลูกรังอยู่
ย้ายมาอยู่ตรงนี้ได้ไงครับ
ย้ายมาอยู่ เพราะน่าจะเป็นเรื่องของการทำมาหากิน
อืม
เพราะตอนแรกเนี่ย ที่จากป่าละอูเนี่ยที่ป่าละอูน่าจะเป็นแคมป์อพยพ
อืม
เนาะเป็นแคมป์อพยพแล้วก็ย้ายตามกันมา
อืม
มีญาติพี่น้องเพราะตรงนี้จริงๆแล้วก็คือเป็นตะเข็บชายแดนที่ติดกับพม่าไม่ไกลเนาะ
อืม
เพราะชาวบ้าน เวลาที่ผมมาเริ่มทำงานที่บ้านเนี่ยเวลาคุยกับชาวบ้านเนี่ยบางครั้งชาวบ้านก็บอกว่าชาวบ้านเนี่ยข้ามไปทำงาน
อืม
ฝั่งพม่า
อืม
ก็สามารถข้ามไปทำงานได้แล้วก็ข้ามกลับมา
ทำไปได้
ใช่
แล้วพ่อเข้ามาที่นี่บ่อยไหมครับ
ก็โดยปกติก็ จะเข้ามาทำมิสซาที่นี่เดือนละ2ครั้ง อาทิตย์ที่2กับอาทิตย์ที่4เนาะ
ค่ะ
แต่ถ้ามีธุระจำเป็นก็คือนอกจากเราทำงานที่บ้านแล้วเนี่ยเราก็ดูแลเรื่องการเป็นอยู่ของชาวบ้านด้วย
อืม
ฉะนั้นก็จะมีหลายครั้งที่จะเข้ามาเพื่อที่จะมาดูแลชาวบ้านเนาะเอาปุ๋ยมาส่งเอาของมาส่งอะไรเงี้ยประมาณนั้น
ดูทั้งหมดนะคะทางด้านร่างกายแล้วก็จิตใจเลยนะ
จิตใจด้วย
แน่นอนครับ
ถือว่าเป็นคุณพ่อ
เจ็บป่วย
พาไปโรงพยาบาลด้วย
เจ็บป่วยพาไปโรงพยาบาลด้วยใช่ไหม
<laughs> นะก็ดูแล อย่างดีนะ
ใช่ มี
มีคน confirm
เสียงแทรกเข้ามาว่า confirm ว่าใช่นะเจ็บป่วยก็ดูแลด้วยนะคะ
นะก็อย่างที่บอกแล้วเวลาที่คุณพ่อมาทำมิสซาที่นี่เราใช้สถานที่ไหนคะอะไรกัน
ก็เป็นด้านบนนะคุณพ่อสกลท่านก็ได้สร้างเป็นเหมือนใช้คำว่าเป็นวัดน้อย
ค่ะ
อืม
แต่ทรงมันก็คือเป็นโรงสวดเนาะเป็นลักษณะแบบนั้นด้านบนนั้นชาวบ้านเวลาที่มาก็พ่อก็จะมาจอดรถที่นี่
อ๋อค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ชาวบ้านเด็กๆก็จะโดดขึ้นรถ
อ
แล้วก็ขึ้นไปด้ว
อ่า
ืม
ยกันชาวบ้านบางคนก็มอเตอร์ไซค์ขึ้นไปบางคนก็เดินขึ้นไป
ค่ะ อืม
นะก็ร่วมมิสซากัน
ข้างบนนู้น
ที่นั่น
ค่ะ
ประมาณนั้น
โดดขึ้นรถ
ไปโดดขึ้นรถแล้วไปดูวัด
เดี๋ยวเราเดินขึ้นรถ
ไปดูลงสวดกัน
ไปดูสถานที่จริงนะว่า
อ่ะ
นะ
คุณเวลาที่คุณพ่อมาทำมิสซาที่นี่นะเขาต้องใช้เวลาเดินทางยังไงแล้วก็มีใช้สถานที่ยังไงนะคะไปค่ะ
ค่ะ อ่ะ ค่ะ
ไปกันครับ
โดดขึ้นรถค่ะ
หลังจากที่เราเดินทางไกลนะ
ค่ะ
ไกล
ถือว่าไกลนะมาวันนี้เรา
ก็ถือว่าเป็นเขตพื้นที่
ค่ะ
ใช่
แพร่ธรรมที่คุณพ่อก็ไปแพร่ธรรมไปอภิบาลที่นู่นด้วย
แล้วมาทาง ใช่ ไปอภิบาลที่นู่นด้วยแล้วก็มาทางนี้ทาง
ค่ะ บองตี้
บ้านบ้องตี้ล่าง
อ่ะ
ก็อีก100 โล
ค่ะ
ก็เป็นเขตพระธรรมที่กว้างใหญ่เนาะแล้วก็คุณพ่อทำงาน แบบคนเดียวอะ
เมื่อกี้ตากล้องแอบแซวด้วยว่า
ว่า
คุณพ่อนี่เขาใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ในรถนะ
มันเดินทางไกลมากนะ
เพราะว่าใช้เวลาแบบเดินทางไงแต่ละวัดนะแต่ละสถานที่ที่ต้องไปก็อยู่บนรถนะคะ
เดินทางเยอะนะ ใช่ ค่ะ
อืม
นะก็ถือว่าวันนี้ก็สนุกคุ้ม
อืม
ค่ะ
ค่านะกับที่เราก็มาบุกกับคุณพ่อนะตามคุณพ่อ
บุก นะ
ใช่
มาด้วยในการมาดูงานที่บ้านในเขตพื้นที่นี้นะคะ
ค่ะ
ก็ถือว่าพิเศษจริงๆนะเป็นเขตแพร่ธรรมพิเศษแล้วก็เป็นเรียกได้ว่าเป็น
ค่ะ
EP พิเศษด้วยนะที่เราได้มาถ่ายทำแบบบุกกันหลายพื้นที่เลย
ขนาดนี้ใช่ไหม
ใช่แล้ว
ได้ชมบรรยากาศของวัดนะแล้วก็
อืม
ค่ะ
สถานที่ต่างๆที่อยู่ในบริเวณจริงๆก็จังหวัดกาญจนบุรีในสังฆมณฑลของเราแล้วก็มีที่ท่องเที่ยวอีกหลายที่นะที่เราอาจจะแอบพามีรูปแวบๆให้ดู
อืม ใช่ครับ
แวบๆไป
บ้างนะคะใครที่อยากตามรอยพวกเราก็สามารถมาเที่ยวกาญจนบุรีเที่ยวเขื่อนเที่ยวน้ำตก
ค่ะ อืม
แล้วก็แวะขอพรที่วัดนักบุญฟรังซิสเซเวียได้
อืม
ค่ะ
ใช่ครับ
เรามีมิสซาทุกวันอาทิตย์ 10
ค่ะ
อืม
โมง
อ่
10 โมงต
อืม
า
รงนะคะถ้าจะสนใจจะมาที่นี่ก็ได้นะ
ที่นี่บ่ายสองของอาทิตย์ที่2อาทิตย์ที่
<laughs>
อาทิตย์ที่2 อาทิตย์ที่4ที่หมู่บ้านบ้อง
อ่า
4 บ่ายสอง
ตี้นี้บ่ายสอง
ใครอยากเปลี่ยนบรรยากาศเนาะใครอยากเปลี่ยนบรรยากาศ
ใครกล้าหาญก็มาเลย
มาร่วมมิสซาร่วมกับชาวบ้านคริสตชนที่นี่หรือว่าไปที่วัดน้ำบุญฟรังซิสเซเวียก็ได้ทุกๆวันอาทิตย์นะคะเวลา
ค่ะ ใช่แล้ว ค่ะ
10 โมงตรง
ครับ
ค่ะ
นะวันนี้พวกเรา4คนนะคะคุณพ่อปราโมทด้วยก็ขอลาไปก่อนนะคะพบกับรายการของพวกเราทุกๆ
ค่ะ
วันเสาร์เวลา
เสาร์
1 ทุ่มตรงนะครับทางช่องทางเพจ Facebook สังฆมณฑล Ratchaburi เพจ
ค่ะ
Facebook สื่อมวลชนสังฆมณฑล Ratchaburi และช่อง
ค่ะ
YouTube HOPE Studio by CSCR นะครับ
ค่ะ
ฝากไปกดไลค์กดแชร์
อ่ะ
ไปกดติดตามนะ
นะกดติดตาม
ใช่ครับ
กดกระดิ่งนะกดกระดิ่ง
รายการของเรา
กดกระดิ่ง
เวลาที่อัปเดตคลิปใหม่ๆนะวิดีโอใหม่ๆก็จะได้ไปแจ้งเตือนที่มือถือของท่านนะแล้วก็จะได้เข้ามาติดตามข่าวสารเรื่องราวสาระความสนุกสนานดีๆกันนะคะ
นะก็ ค่ะ นะคะ ก็ <laughs> ก็ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องคริสตชนในสังฆมณฑลของเรานะคะหรือว่าพี่น้องต่างสังฆมณฑลนะ
อืม
ค่ะ
ก็มีอะไรก็แนะนำติชมหรือว่าพิมพ์มาพูดคุยอะไรกันได้นะคะทางเพจ
ครับ
Facebook สื่อมวลชนคาทอลิก Ratchaburi ก็ได้วันนี้เราขอลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะไปแวะไปเที่ยวที่ไหนอีกนะล่องไปเรื่อยวันนี้
ลองไปเรื่อยๆครับ
นะขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ะ